สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่เกม ROV ROV ป่ะ อะไรอะ สามารถตั้งชื่อเล่นให้เพื่อนของคุณได้ง่าย เอ้ย นี่เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ ใช่ปะมันเฮ้ย มีการบล็อกด้วยเหรอ ROV เดี๋ยวนี้มีบล็อกแล้วเหรอ เช็คข้อมูลครับ เข้าไปดูเช็คข้อมูลโหเลเวล27เลเวล27แต่ดูประวัติเขาโอ้โห Conqueror rank ปัจจุบันคือ Diamond 3คือคนนี้ผมไปเจอเขาในตอนเล่น rank นะ ในตอนเล่น rank Diamond แล้ว คือเหมือนผมแพ้ทีมเขามั้งแต่ว่าผมอะเล่นดีเขาก็เลยชวนมา แต่ว่าไม่ได้เล่น rank นะครับ เป็นการเล่นแบบทั่วไปนะครับ แต่เสียงน่ารักมาก <laughs> โอเค ไปครับ วันนี้ผมจะไปเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าสิว นะ <laughs> ตัวเหี้ยชื่อว่าสิวมันจะบ้าซิวนะครับผมจะไปเล่นซิวนะ นี่ตัวนี้ มาเราจะเล่นตำแหน่งป่านะครับนะ แต่มันต้องแบนใช่ไหมมันต้องแบน จะแบนตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรโกงๆวะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อันนี้มาถึงเราแบนไหมเราได้แบนมา นี่เราได้เล่นตำแหน่งป่า เราต้องการเลือกนี่ครับ เรามาไว้ก่อนต้องการเลือก แล้วก็ตัวละครที่เรา ไอ้จะแบนซิลทำไมไอ้แบนซิลผมเว้ยไอ้โคตรเลยเว้ย อ๋อไม่ใช่ยัง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ห้ามใช้ครับห้ามใช้ฟลอเรนติโนครับโอเค ผมก็ไม่รู้ไงว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่รู้ไงว่ามัน beta นี่มันต้องแบนตัวอะไรอะไรยังไงไงเพราะว่าผมจำ ก่อนที่ผมจะลบไปล่าสุดอะคือไอ้มูลาดแม่งเอาไปเล่น offlane นะครับไปเล่น top นะครับ top lane อะก็คือเลนมังกรอะใช่ป่าวะไม่ใช่เลนมังกรป่าวะเลน Slayer เลน Dragon Slayer ที่อะไรวะ Dark Slayer เลน Dark นะครับแล้วก็ลิงเดี๋ยวนี้เขาก็เอาลิงมา
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
off เหมือนกันนะ เขาเรียก offlane ใช่ป่ะ เขาไปเรียกลมนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ นายจะเล่นคิริโตะกลางเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอเคผมจะเล่นซิลนะครับ นี่มี skin ผมมี skin นะบอกก่อน จะผม skin เฮ้ย skin อะไรอ่ะอ๋อ skin ผียังไม่มี skin ใหม่ก็มาใช่ไหมนี่ผมอยากได้ skin นี้ของซิลมากที่สุดละ คือมันเท่อะมันเป็นวิถีของซามูไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
rune นะครับมาดู rune กับ spell ของผมก็จะออกตามนี้เลยนะครับที่มันให้มาเลยนะส่วน rune ผมก็จะเป็น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
rune พวกเวทจอกอเวทนะครับนะ โดยตรงนะครับก็จะมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เป็น rune ที่ผมจัดมาแบบว่าจัดตามเขามานะ เป็น rune ที่ผมจัดตามเขามานะไอ rune พวกเนี้ย โอเค ไปเล่นซิลกันเดี๋ยว เอาทีมเราไม่มีเวทเหรอทีมเรามีแก๊กครับ ทำไมจัดทีมแปลกๆวะ คิดเหมือนผมไหมคือไอเนี่ย sup ไอนี่ไปยืน offlane ใช่ไหม ไอนี่เล่น roam แก๊กเล่น roam กิลเดอร์เล่น offlane คิริโตะเล่นกลางบันเทิงละกูไอ้เหี้ยไม่มีเวท เวทบีแค่ตัวเดียวนะครับก็จะเป็นกิลเดอร์นะครับ แต่กิลเดอร์มันเขาเรียกว่าเวทไม่จ๋าไหมต้องนอกจากที่แบบใส่ rune เวทแล้วก็ออกของเวทไปเลยถึงจะแบบว่าการยิงแม่งจะรุนแรงมากมันจะรุนแรงมากเฮ้ยเราเจอคิวเลนว่ะ คิวเลนกับกาลีไม่ได้เล่นนานผมยังจำชื่อตัวละครได้ แม่นยำมากครับ <laughs> จริงๆก็อยากจะอัดไอ้ Mobile Legends ต่อแหละเพราะว่า เกม Mobile Legends มันมี
ยินดีต้อน
เต็มเหรอวะ เมมผมเต็มเหรอ โอ้ย ทำอะไรมาเพื่อนเจอกาลีเฮ้ยอะไรเฮียนี่แม่ง เมื่อกี้แบบอัดแล้วหลุดไปครับน่าจะเมมเต็มมั้ง ผมอะลบเกมไอ้นี่ออกไปแล้วนะ ไอ้เฮียนี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมลบเกม เขาเรียกเกมอะไรอะCall of Duty Mobile ไปละ เอาดิ เอาดิ เอาดิเมนเหรอเฮ้ย เฮ้ย ไอสัตว์ โอ้โหเล่นอย่างนี้เหลือจะเชื่อ
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ย เรียบร้อยครับ ได้คิวมาก็ถอยเลยครับ เมื่อกี้นะ มันสไลด์ถ้ามันสไลด์ skill 2อ่ะ จับกาลีอ่ะ น่าจะได้คิวนะ จริงๆนะได้คิวนะ แม่งตีคีบแบบไม่สนใจใยดีใครเลยเวน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนล่างครับ โอเคเอ้ยเลนบนเลยเราจะไปช่วยบนครับ
ของเราถูกโจมตี
ดูสิมันไปยัง เช็คก่อนเช็คก่อน ยังครับยังไม่ไปยังไม่ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค อ้อมได้ อ้อมได้จังหวะนี้กระโดดเข้าไปปุ๊บกดติ เพลงดับลงกระพานี่เป็นไงล่ะ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับ เราต้องใจเย็นนะผมเล่นป่าผมโคตรใจเย็นเลยผมจะไม่เข้าถ้าผมไม่มั่นใจไป ผมขี้ขลาดไง เข้าใจไหมกูขี้ขลาดทำไมอะ
โจมตี Dark Slayer
โอเคเพื่อนกำลังไป วากาตะ เรายังไม่มีอันติแล้วแดนติดแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคครับเกมค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าป่านู้นไม่มีหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ คิวเลนนี่หว่าอ๋อคิวเลนมันป่าครับคิวเลนก็ฟาร์มอยู่แต่ว่าคิวเลนไม่ออกมาเลยไม่โผล่หัวออกมาเลยนะ โอเค เราจะไปเลนล่างครับเจอละเจอคิวเลนแล้วแต่ไม่รู้เราจะสู้คิวเลนได้หรือเปล่าเพราะว่า มันสามารถ หายตัวนี่มันหายตัวละมันหายตัวละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะเอา buff นี่เอา buff ด้วยเป็นไงล่ะ นี่มาดิมาดิมาดิเข้ากล้าเข้าบอกกล้าเข้าบอกกล้าเข้าบอกจึ๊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 กเรียบร้อยครับตายได้บูด้วย เจ๋งแจ๋ว
ถอย
ซิลนี่เป็นตัวที่ผมเล่นแล้วผมชอบมากที่สุดนะครับมันเท่นะผมว่าการชงเชงชงเชงมันอะ มันเท่นะถ้าเดี่ยวๆนี่คือก็ได้อยู่อะมันก็ได้อยู่แหละถ้าเดี่ยวๆ อู้แรงแรงเวอร์ตอนนี้แรงแล้วแรงแล้วค่า5ตัวตาย0นะครับ นี่มาแล้วเราต้อง ช่วยเพื่อนดันป้อมด้วยถ้าเราคิวอย่างเดียวคิวนำแต่เราไม่ได้ป้อมเลยอย่างเงี้ย เล่นยังไงให้เล่นให้ตายเราคิวเยอะขนาดไหนเราก็แพ้ จริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับเพื่อนเลนบน กำลังแบบ จะเอาป้อมให้ได้ครับ น่าจะได้นะกิลเดอร์ได้อยู่ สวยครับเพื่อน
สุดยอด
คิวเลนอยู่ข้างล่างครับเลนกลางโล่งครับไม่มีเราจะ ไปเอาป้อมนะครับทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เราจะปล่อยปละละเลยป้อมไม่ได้นะครับเพราะป้อมมัน สำคัญมากครับต่อเกม ปล่อย skill ไปครับเพื่อจะได้ตีครั้งต่อไปแรงขึ้นนะครับ เอ้ยไม่เฮ้ยมันต้องเอาบลูผมว่ามันต้องเอาบลูเว้ย ผมว่าแล้วมันต้องเอาบู มันต้องเอาบู นี่มันต้องเอาบูไงล่ะ ไม่ใช่โปรไม่ได้โปรนะครับแต่กูแค่ดาวเฉยๆมึงอยู่เลนล่างอ่ะแล้วบูเกิดอย่างเงี้ยมึงต้องเอามึงต้องเข้าอยู่แล้วนะ คนเล่นธรรมดาเขา มันต้องเข้าอยู่แล้วอ่ะนี่มึงไงคิดแบบ pro player ครับ ในกรณีที่เกมนำครับ ทำทุกอย่างให้ทีมได้รับชัยชนะพูดติดอ่างทำไมวะ ครับ เราได้บูบัฟมาครับนี่เอาเราเอาได้จริงๆนะ เฮ้ยตุ๊ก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  สวยเพื่อน โห คิวเลนโดนลูกหลงขนาดนั้นเลย ไปครับ แม่ง cooldown โคตรไวอะ skill อะ ตายครับ มาดิมาดิ ขอแล้วกัน ต่อเลยครับ เพลงดาบโลกนภาสวย
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋วเฮ้ย อย่างเท่เฮ้ยเสียงภาษาไทยอย่างเท่เจ๋งแจ๋ว โอเคครับ ได้ไอเทมชิ้นนี้มาแล้ว มันมีคีเวทอยู่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่มัน ทำให้เป็นคีได้ใช่ปะ อันนี้พลังชีวิตโบนัสความเสียหายเวท ไม่มีเหรอวะ ไม่มีคีเวทเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ๋อไม่มีโอ้โหนี่เอาอ๋อนี่แล้วกัน ไม่มีคีเวทนะอ๋อคีเวทมันเป็น LL ด้วยว่ะผมจำสลับกัน
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เห็นแล้วครับ หาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคแล้วเราจะไปบูบัฟครับ เราเสียป้อมกลางไปเราเสียป้อมล่างไปละ ต่อไปเราก็จะเข้าเลนมังกรนะครับ ฟาร์ม แบบไม่ต้องเกรงใจใคร เออ โอ้โห โอเคครับ ดึงได้ปะเพื่อนดึงได้ปะดึงได้ปะเอาเลยจิ้ว เฮ้ยอ๋อมันไม่มีป้อม โอ้ตกใจนึกว่ามี ไปครับ โอ้โหกิลเดอร์ไม่น่า skill มันสวยขึ้นไหม แล้วผมคิดเป็นวะ หายไปไหนวะ แล้วเราเก็บ2ตัวเลยเหรอเฮ้ยฟุกครับฟุกอันนี้ฟุก นี่ไม่ได้ตั้งใจลาเพื่อน เล่นเหมือนบอทจังวะระดับ diamond พอเจอคนเก่งๆมันก็เก่งเลยนะครับน่าจะเป็นพวกที่แบบว่าปั๊มแรงนะพวกที่เก่งๆเนี่ย ว่าอันนี้เอาจริงๆนะเล่นระดับ diamond นะ เทียบเท่ากับพวกระดับไอ้นี่เลยอะ
Your team has destroyed a tower. Legendary. Double kill.
เอ้ย เทียบเท่ากับระดับของ พวก โกหรือพวกไอ้นี่เลยแบบแพลตินัมเลยแพลตินัมเล่นดีกว่านี้ หรือว่าทีมเรามันสกอร์มันนำเกินไปปะกินน้ำแป๊บ อือหือ โอเคชนะละ จบไปด้วยสกอร์ที่15-1ครับ assist 0 assist 0หรือเปล่านะหรือว่า assist 1เนี่ยจะไม่ได้น่าจะได้ MVP อะแหละ ไม่มีใครอื่นแล้วก็ไม่เหมือนใครนะ ดู MVP นี่ Legendary ครับ ไม่ได้ MVP อ๋อ MVP ครับ ค่า3ตัวติดต่อกันนะครับค่า15ตัวสูงสุดครับได้ MVP ซิลนี่ไงกดไลค์เพื่อนโอ้ผู้หญิงต้องกดไลค์ให้ครับ ให้ผู้หญิงเล่น support เจ้า นี่โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสนะครับบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นใหม่นะครับถ้าผมไม่เบื่อผมก็ถ้าผมเบื่อผมก็ลบทิ้งนะครับถ้าผมอยากเล่นผมก็กลับไปเล่นใหม่นะครับ นะเพิ่มเพื่อนผมมาได้นะครับชื่อ GE76 นะครับเพิ่มมาได้เลยนะเจอกันบ๊ายบาย